สมมติวางกล้องอยู่ห่างจากจุดที่ปล่อยยานอวกาศ สามพัน เมตร โดยปล่อยยานอวกาศขึ้นในแนวดิ่งด้วยอัตรา แปดร้อย เมตรต่อวินาที หน่วยดูไม่มีปัญหา จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของมุมเงยของกล้อง ที่ใช้ถ่ายภาพขณะที่ยานอวกาศอยู่สูงจากพื้นดิน สี่พัน เมตร เริ่มเลยนะครับ เรื่องนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงที่เราต้องวิเคราะห์โจทย์ อ่าผมวาดอย่างนี้ได้ไหม สมมตินะครับ มีหน้าตาประมาณนี้ เนี่ยผมอ่ะหมายความว่าผมมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเคผมอยากวาดให้ตรงนะผมไม่อยากใช้ไม้บรรทัดอ่าโอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ มียานอวกาศ ตรงนี้มีกล้องส่องอยู่ โอเคปะเขาบอกว่าห่างจากจุดปล่อย สามพัน เมตร ด้านล่างนะครับ คงที่ที่ สามพัน เมตร ปล่อยเนี่ยจะปล่อยแนวตั้งฉากขึ้นไปนะครับ ในแนวดิ่ง อัตราขาขึ้น ผมมองให้เป็น y ก็ได้เนาะ dy by dt อัตราการเปลี่ยนแปลงของความสูงคือ แปดร้อย เมตรต่อวิ ถูกไหมครับ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของมุมเงย เขาอยากเล่นเกี่ยวกับมุม ในขณะที่ยานอวกาศสูง สี่พัน เมตร นี่ สี่พัน เมตร คุณเห็นอะไรแล้ว พร้อมนะ อยากเล่นการเปลี่ยนแปลงของมุม คุณต้องตั้งสมการให้เกี่ยวกับมุม ข้อนี้ถ้าคุณเอาให้ดี คุณอยากเล่นอะไรครับ y กับมุม คุณต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างแนวตั้ง y คือแนวตั้ง กับมุมครับ คุณเห็นอะไร คุณก็จะใช้ฟังก์ชันอะไรที่คุณชอบก็ได้ครับ y คืออะไร มันได้หลายแบบเนาะ อ่าเป็นผมผมเอาอะไรดีครับ ตั้งสมการ ผมก็ต้องเล่นตรีโกณแน่เลยครับ ด้านตรงนั้นมันดูเป็นด้านตรงข้ามมุม มีด้านล่างที่ผมรู้ โอเคเนาะ เพราะนั้นผมก็จะใช้คำว่าอะไร ให้ด้านนั้นเป็น y ข้ามชิด ถูกไหมครับ อันนี้คงที่เท่ากับ tan เซตา เห็นยัง y คือด้านตรงข้าม ผมให้ y นะครับ ให้ y เขียนให้ดี ให้ y เป็นความสูง จากพื้น หน่วยเมตร ผมสร้างสมการแล้วว่า y ส่วน สามพัน เท่ากับ tan theta diff เทียบเลยครับ diff เทียบเวลา สองฝั่งนะครับ differential เข้าไป ผมได้เลข สามพัน หลุด dy by dt ถูกไหม diff เทียบ t ต่อไป diff เทียบ t ด้วยต้อง diff อะไรครับ กฎลูกโซ่ diff tan ได้ sec กำลังสองคูณกับ diff ไส้อย่าลืมนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะหา ทางขวา diff ไส้ออกมาด้วยกฎลูกโซ่ สิ่งที่เรามีครบถ้วนแล้วครับ ใส่เลย dy by dt คือ แปดร้อย โจทย์ให้มา หนึ่งส่วน สามพัน คือสิ่งที่มี สิ่งที่เราไม่เห็นคือ sec ไอ้ d theta by dt นี่เราอยากได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเก็บไว้ สิ่งที่เราไม่มีคือ sec ครับ sec ในขณะที่มุมเป็น สามพัน ความสูง สี่พัน เป็นเท่าไหร่ ผมก็แอบมาวาดรูปนิยาม sec ว่าไง sec คือ หนึ่งส่วน cos cos คือ คุณก็ต้องไปนั่งวาดนะครับ อ่า ผมซูมรูปเล่นนะ สามพัน สี่พัน โอ้ สวยๆครับ ห้าพัน ถูกป่ะ sec ก็ได้ข้ามฉากชิดฉาก เพราะฉะนั้นต้องเป็นฉากชิด ฉากชิด เพราะฉะนั้นผมก็ใส่ห้าพันส่วน สามพัน กำลังสอง นิยาม sec คือฉากชิด ฉากหารชิดนะครับ ชิดมุมนะ สามพัน เนาะ เรียบร้อยครับ แก้สมการต่อ d theta by dt ผมตรงนี้ได้ แปดร้อย หาร สามพัน คูณ สามพัน สองรอบ ห้าพัน สองรอบ โอเคไหม คุณบอกโอ๊ยทำไมศูนย์มันเยอะจังเขียนอะไรให้มันเว่นเวอร์ตัดทิ้งดีกว่า ก็ได้ครับ ก็ได้ ได้หมดนะครับ ศูนย์เยอะตัดทิ้ง โอเค <laughs> ข้างบนเหลือเท่าไหร่ แปดคูณเก้า ข้างล่างเหลือ สามสิบคูณยี่สิบห้า ตัดสุดท้ายแล้วครับ อันนี้จะเป็น d theta by dt เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของมุมในหน่วยเรเดียน แคลคูลัสถ้าเขาไม่พูดอะไรพวกนี้ไม่ใช่องศาเลยนะครับ เรเดียนทั้งนั้นเนาะ เออ เพราะเรเดียนคือหน่วยจริง อ่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ เอาสองตัด เหลือสี่ เก้า สี่ สาม หก ข้างล่างได้สิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตอบ อัตราการเปลี่ยนแปลงของมุม ปากกาบางทีจอไม่ดีเนาะ คือคืออะไรครับ สามสิบหกส่วนสามร้อยเจ็ดห้าเรเดียน ต่อ วินาทีครับ เข้าใจเนาะประมาณนี้ เรื่องสำคัญของเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวสรุปอีกที คุณต้อง สร้างสมการให้ได้ โอเค ถ้าคุณสร้างสมการได้แล้ว ต้องสร้างตัวที่เขาให้มา อย่างในข้อนี้คือ y ความสูงกับสิ่งที่ต้องการคือมุม ถ้าคุณสร้างได้ก็จบ คุณอาจจะไม่ชอบ tan ก็ได้นะครับ ผมไปหามุมด้านตรงข้าม อ๋อไม่ได้ ต้องอันนี้ใช้ tan เพราะ สามพัน คือเลข fix เออ เป็นของที่มีแค่นี้ โอเค คำนวณได้แบบนี้ครับ อ่า เริ่มนะครับ โจทย์อยากรู้ implicit จงหาหาอะไร หา y prime นะครับ หา y prime อ่าต้องจัดรูปแล้วแต่ โอเค อ่าสมมติผมมีฟังก์ชันหน้าตาพิสดาร ของแบบนี้นะครับ ไม่สามารถเขียนได้เลย เพราะทุกอย่างมันอยู่ใต้ล็อก มันจะเหนื่อย จริงๆมันก็พอเขียนได้บ้างแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมทำเลย เจอแบบนี้ไม่ทำอะไรเลยครับ ทำงานน้อยสุด diff มันเลยสองข้าง diff เทียบ x สองข้างเลยนะครับ เป็น หก x ศูนย์ เวลาสอบจริงไม่ต้องบวกศูนย์ก็ได้นะครับ ผมเขียนไว้ให้เราเข้าใจจะได้ไม่ลืม diff log หนึ่งส่วนตัวนั้นเสมอ ที่เหลือ diff ไส้อ่ะผมค่อยๆเขียนใจล่มๆนิดนึง โอเคไหมครับ diff ไส้นะครับ เก็บตัวนี้ไว้ diff นะครับ เออ อ่ะเริ่ม ในนี้คุณต้องรู้นะครับว่า diff ผลคูณ เพราะ x y ขึ้นกับฟังก์ชันของ x มันเกี่ยวกันอยู่ต้องมาหน้า diff หลังหลัง diff หน้านะครับ อ่ะเริ่มนะครับ diff ตัวแรกก่อนตัวหลังอยู่กับที่ diff x เทียบ x x หาย โอเค หรือเขียนช้าๆดีกว่า จะได้ไม่งง ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยหมดหมดเรื่องทำแล้ว มาดูฝั่งขวา ผมบอกว่าอะไร ห้าอยู่กับที่ diff x y นิ่งๆ บวกห้าอยู่กับที่ x เฉยๆ y โดน diff เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซ้ายไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ ห้า x y กำลังสองไม่มีปัญหา diff x x หายครับ diff ตรงนี้ได้อะไร diff y กำลังสองได้ สอง y y prime อย่าลืมนะครับ ถ้า y prime หายสมการนี้จะไม่เหลือ y ให้เราเล่นได้อีก โอเคไหมครับ ทุกอย่างติดไว้ ใครอยากจะเทพก็ย้ายเทอมเข้าไป ถ้าโจทย์ต้องการนะครับ ผมคูณไขว้ขึ้นไปนะครับ ฝั่งซ้ายได้ สามสิบ x กำลัง สอง y ฝั่งนี้มี ห้า y เฉยๆ บวกกับ สิบ x y y prime ถ้าเป็นผม ผมจะย้ายคนไปอยู่ด้วยกัน แล้วแต่โจทย์สั่งเอาแค่ไหนนะครับ หารทิ้งด้วย สิบ x y นี่คือคำตอบ โอเค ขออภัยนะครับ y กำลังสองผมหายไปเนาะ ไม่น่ามันแปลกๆ ไอ้นี้มันต้องมีกำลังสองด้วย เออ โอเค ใครอยากจะตัดให้สวยกว่านี้ก็ตัดนะครับ ก็ค่อยว่า โอเคเนาะ เผื่อใครอยากสวย ก็เอา y หารตลอดได้ เพราะคุณจะเหลือเอา ห้า หารตลอด หก x กำลังสอง y ลบ y ส่วนด้วย ห้า หารเหลือ สอง x นี่คือคำตอบแล้วนะครับ ห้า หาร มักมีคนถามว่า diff inverse หรือเดี๋ยวต่อไปไปเรียน integrate ถ้าเราได้ไปกันต่อนะครับ ซึ่งคงจะได้ไป มาได้ยังไง ตัวนี้นะครับ มีคนถามว่า diff arctan ได้อะไรครับ คนก็ช็อกอะไรคือ arctan วะเข้าใจปะ diff arctan tan inverse อะได้อะไร นี่คือโจทย์ถาม บางที่เรียนบางที่ของเราได้ใช้งานแน่นะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำผมพาทำให้ดูนะครับ สิ่งที่ทำใช้ความรู้เรื่อง implicit ผมมาบอกว่าจากสมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติ ให้ y เท่ากับ arctan x เจอ arctan ผมจะโยนกลับไป แสดงว่าอะไร tan y เท่ากับ x ถูกต้องไหม implicit บอกว่าท่านไม่ต้องสน diff เลยสองฝั่ง diff เทียบ x นะครับ สองฝั่ง diff tan ได้ sec กำลังสอง อย่าลืม diff ไส้ y prime diff x ได้หนึ่งถูกไหมครับ ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะนั้นผมเลยรู้ว่า y prime เท่ากับหนึ่งส่วน sec กำลังสอง y แต่คนก็เริ่มงง y คือใคร y คือ arctan x เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมีนะครับ กลับไปดูรูป ทำไมผมบอกว่า tan y เท่ากับ x ผมก็เลยสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา tan มุม y เท่ากับอะไรนะ tan ข้ามชิด ข้ามชิด คุณเห็นไหม ข้ามชิดจากรูปนี้คือการที่ tan y เท่ากับ x ตรงไหม tan คือข้ามชิด พีทาโกรัสบอกเราว่า Pythagorean theorem บอกว่า ตรงนี้ต้องเป็นหนึ่งบวก x กำลังสองถูกไหมครับ เรียบร้อยแล้ว จากตรงนี้ผมเลยหาฟังก์ชันตรีโกณที่เหลือได้ว่าได้ว่าอะไรครับ sec y มีค่าเท่าไหร่ sec คือหนึ่งส่วน cos cos คือ ฉากชิด ชิดฉากใช่เปล่า ชิดฉากเปลี่ยนเป็นฉากชิด คุณเห็นเลยไหม sec คืออะไรหนึ่งบวก x กำลังสอง ผมควรแทนทุกอย่างกลับเป็นค่า x ให้หมด เพราะสิ่งที่ผมได้คือหนึ่งบวก x กำลังสองแล้วยกกำลังสองทำให้ผมเลยรู้ว่า ถ้าผม diff arc tan ผมจะได้หนึ่งบวก x กำลังสองครับ ข้อสรุปนะครับ ข้อสรุปนะ y prime ก็คือการ diff arc tan นะครับ diff arc tan ตอบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง พิสูจน์ให้ดูหนึ่งครั้ง เดี๋ยวคุณจะได้ไปเห็นตอนครึ่งหลัง แต่เขาจะไม่พิสูจน์ให้คุณดูอีกเลย แต่ที่มาถ้าคุณต้องเจอจริงๆจำไว้แค่ว่า ใช้ความรู้เรื่อง inverse ย้อนกลับไปแล้วใช้ implicit ช่วยเสร็จแล้วครับ